ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณคุณตาหมอและคุณยายหมอนะคะ ที่ท่านมีเมตตากับบ้านสามบุญนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆตลอดไปค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ อัปเดตนะคะ พี่บุญมีไปทำหมันมาเมื่อวานนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ก็กินอาหารได้นะคะ กินอาหารได้ก็แบบ วิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้ วิ่งเล่นกับน้องๆได้อย่างนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมค่ะ ดูสิคะ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอาหารให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็เอาเด็กๆออกมาวิ่งเล่นกันค่ะ ก็วันนี้ วันนี้ก็จะได้ไปที่บ้านเพื่อนนะคะ บ้าน บ้านคุณครูนุกนะคะ จะไปเอากรงที่คุณตาหมอและคุณยายหมอส่งมาให้กับบ้านสามบุญนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณตาหมอและคุณยายหมออีกครั้งนะคะ ที่ท่านมีเมตตากับบ้านสามบุญค่ะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ และก็ทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ ก็จะมาประกอบกรงกับเพื่อนนุกนะคะ วันนี้ที่บ้านสามบุญค่ะ ตอนเช้าก็เลยต้องรีบทำ อ่า อ่า กับเด็กๆให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะเดินทางไปนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปทำบุญเลยค่ะ เพราะว่าภารกิจกับเด็กๆมีเยอะมากเลย อีกสักสองวันก็ อาจจะได้พาเด็กๆหมิวน้อยแม่ลูกของแม่เหมียวนะคะ ไปทำวัคซีนนะคะ ก็เลยต้องเคลียร์ทุกสิ่งอย่างก่อนที่จะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะคะ ค่ะ น้อง เอ่อ น้อง พี่ น้องบุญมีก็ ก็อาการก็ดีขึ้นนะคะ ก็กินอาหารวิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้ แต่ว่าก็ยังเดินไม่ถนัดนะคะ ท่าเดิน ท่าเดินยังไม่ถนัดนะคะ พ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้อยก็จะดูแลเด็กๆให้ดีค่ะ ค่ะ นี่ไงคะ หลังจากที่วิ่งเล่นก็เอาเข้ากรงพักผ่อนนะคะ เพราะว่าแม่น้อยนี้ก็จะได้เตรียมตัวเดินทางนะคะ ค่ะ กินข้าวกินอาหาร ให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็นอนพักผ่อนรอแม่ค่ะ เพราะว่าแม่จะออกไปรับแม่นกออก ออกมาทำกรงให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสามบุญนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ นี่ไงคะ พี่บุญมีก็แข็งแรงป้อนน้ำป้อนอาหารป้อนยาค่ะ สำหรับใครที่ยังสนใจลายผ้าถุงใหม่ๆฝากด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีลายหัวใจแล้วก็ลายนางเอกน้อยมาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะลายใหม่นะคะ ทักลายได้นะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเดินทางแล้วค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ